พระไวยพิสดู
มาเลย
นาน้องชาย
เดี๋ยวเจอกัน
ลูกใครๆเคลือบแคลง
มึงด้วย
สิ่งสัน
แป๊บ
ด้วยปีศาจ
แป๊บ
สิงกาย เจ้าพลายนั้น สำคัญว่ามอนใหม่ ไม่ทรง กา จึงร้องถาม เนื้อความพลัน
ว่าไง
เฮ้ยไอ รามันแม่ทัพ
ว่าไงว่าไง
เมืองฮอง สา
อย่างไรกัน
รูปร่างสว่าง ละออตาง
ไม่ต้องชม
จงบอกชื่อมึงมา แต่ความ จริง พระสงฆ์ องค์ใด เป็นครูบา สอนวิชามาให้ สกิง สิ่ง
กระตกเปล่า
ถ้าสู้รบกับเรา เข้าจริงๆ กลัวจะวิ่ง วุ่นหลบไม่ พบ ตัว บิดร มารดา ชื่อว่าอะไร
พ่อแม่ชื่ออะไรวะ
อยู่ไหนบอกกู ให้รู้ทั่ว องอาจ ประมาทใจ ช่าง ไม่กลัว
มีเวลาให้มึงคิด
ใคร อยู่ ให้มึง ยกทัพ มา
โอ้ยแป๊บแป๊บ
โอ้โหไง
แป๊บ แป๊บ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 
ระวังตัวท่าน
บทอะไร
แม่งมีมาถามบทคนไทยด้วย
ครานั้น
เออ
ยอดชาย
นี่
พาชุมพล
สู้เขาท่าน
ปลอมตน พูดเพี้ยน เป็นหงเออสา พอกูหรือคือสมิง
เป็นไส้ศึกเหรอ
มาตรา
ค่ะแม่
ผู้เรือง
ลิศที่ไก่
ฤทธิ์เออที่ไกล
เฮ้ยทำเราแพ้แน่เลยวะ
หายกูก็นะ
ขอบคุณครับแม่ ชื่อสมิง แม่เอกระยะ
อันนี้ครูมึงใช่ป่ะใช่
กะรอ ครับแม่ เมืองมอน ใครไม่รอ ต่อฤทธิ์เออได้
แพ้แน่พวกมึงอ่ะ